มาเจอห้อยทั้งหล่อห้อยทั้งหล่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ครับมื้อน่ะ
ที่13สิงหาครับ
13 สิงหาคมมื้อนี้พาพี่น้องมาใส่ครับห้อยทั้งหล่อ
มาจากเกษตรสมบูรณ์
มื้อนี้พาพี่น้องมาที่บ้านข่าวเนาะ
หนองบัวแดง บ้านข่าว
เพิ่นมี2มื้อเด้อครับมีวันพุธกับวันเสาร์ห้อยทั้งหล่อได้ยังมาครับมาเบิ่งดู
ได้ควายมา4ตัวครับ
ตอนนี้เหลืออยู่2
ขายแล้ว2 ครับเหลือ2ตัว
เป็นอะไรเป็นแม่ลูกกันบ่เลยว่างได
เป็น มันแม่ลูกครับตัวผู้เบิด
แยกกันบ่ครับเนี่ย
ครับ
เอาบักหลาน้อยเท่าไหร่ครับ
หลาน้อย9,000ครับ
9,000ต่อได้
ครับ
หนังไงได้เนี่ย
ไง27,000ครับ
โอ้บักหลาใหญ่27,000
ครับ
โอ้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ดิหรือว่าจังได
เฮ้ยพ่อพันธุ์ลูกเบิ้มนะอาจารย์
ฮะ
ลูกเบิ้ม
อ๋อลูกไซเบิ้ม
ครับ
โอ
ผมไม่ได้ใบทับมัน
้ ร้อยเท่าไหร่ความสูงแล้วอะครับ
150
ได้บ่ได้ยินเนาะ
ได้
โอ้ เอาเบอร์มาเนี่ยมาให้ทั้งหล่อมาครับมา
062-990-6812
ราคานี้คันบ่ไก่ส่งให้พี่น้องเนาะ
ครับ
แล้วก็ต่อรองได้
ครับ
บ่ได้มีตำหนิดอกหรอ
บ่เบิ่งนี้ครับ
เอาพี่น้องไปโทรหาห้อยทั้งหล่อได้ครับเด้อเนี่ยเพื่อได้ไปไว้ในคอกะ ห้อยทั้งหล่อก็อันหมานเด้อครับเด้อ
ครับ
มาเจอห้อยกรอยู่ที่ตลาดห้อยกรครับสวัสดีครับผม ป้าโถมื้อนี้คือมาพูดแท้แต่งตัวกู้แท้มื้อน่ะ
โอ้ยผู้เบาก็จังซี่แหละครับผู้เบา
มื้อนี้เอามาจากตัว
มื้อนี้มาหาตัวครับ
หมานแล้วสอง
แม่นครับขายไปสองตัวแล้ว
แล้วห้อยกรนี่แล้วที่เล่นหัวพอใครเนี่ยได้ครับเด้อเนี่ย
ครับ
มื้อนี้ได้หัวแดงแล้วนี่ไหม ห้อยกรนะนำเสนอลายตัวนี้ก่อน ตัวเขาแดงนะ
ตัวขาวแดงนี่
เนี่ย
ว่า ก็พุ่นคันแยกก็แยกอยากได้ตัวละ15,500คันยกนี่อยากได้ตัวละหมื่นครับเนี่ยสามตัวน่ะ
อ๋อคันยก3ตัวนี้ขอ 30,000
ครับ ครับขอ30,000
ถ้าแยกนี่ขอตัวละ10,000กับ1,500ทั้ง 3ตัว
ครับครับครับ
เอาถามแล้วว่าอีหลานนี่ท้องหรือยัง
ยังครับหัวสาวทั้งสามตัวเลยครับนะ
แต่ว่าเบิ่งแล้วคือใกล้ดีขึ้นแล้วเนาะ
แมนครับแมนครับ
ลายตัวนี้135ได้อยู่ตัวกลางนี่จากหนาเขาเนี่ยเนาะ
แมนครับ
140ได้
ตัวนั้น
อีหลาตัวท้าย
ผอมกว่าแต่ว่าสูงกว่าครับ
อยากบาง
ครับ
ถ้าพี่น้องยก3ก็คือ30,000
ครับ30,000ต่อได้อีกครับ
หลมทรงเอาต่อได้อีก
ต่อได้อีก
เอาเบอร์มาก่อนถามมา
เบอร์ก็099-873-1295ครับ
ไว้ก่อนจากบ้านข่าว
ครับ
เมื่อนี้ถามเอ้ยปีนี้ถามนะว่าปิดตาได้เกี่ยวบ่เขาที่ได้อัดเฟียงบ่ปีนะคือยังแรงโดนที่บ้านเขา
ก็ที่ได้อัดอยู่กับที่บ่หลายครับเพราะต้องใช้เงินไปสูบน้ำเมื่อนี้ก็ได้สูบน้ำใช้เขาอีกกันอยู่ใกล้น้ำ
ซุ้มล้อแม่น้ำซีได้อยู่เนาะ ห้อยก่อนใครอยู่คนมีแม่น้ำซีอยู่ใกล้
ครับมันอยู่ใกล้น้ำหอยซีร้องครับ
อ๋อแต่วันนี้เราได้กับเข้าทาอยู่
ครับ
แต่มีกี่คนเด้อ
บ่มีครับบ่มี
รับประกันเนาะ
ครับ
ให้ก่อนมันๆเลยครับเด้อ
ครับครับผม
อีหลาตัวนี้เครื่องดำด้วยครับเนี่ย ลาตัวลิ้มนี่ก็อยากบางๆนี่ก็เครื่องดำ อ๋อเราสนเขาบน3ตัวแล้ว
นิ่งนั่นก็ว่า ที่อ้อมดูนั่นก็ว่า
เอาอีหลาตัวกลางก็เครื่องดำ ได้ยาวได้สูงครับ พาพี่น้องกระเบิงสาวงามด้วยครับเนี่ย น่าจะเป็นสาวงามประจำสนามวันนี้เนาะ เป็นลูกสาวของ31
31
อายุกี่เดือนแล้วคุณพ่อ
อ๋อมันเกือบ2 ปีแล้วว่างัว
โอ้นั่นใกล้จะขึ้นแล้ว
มันขึ้นแล้วเนี่ยมันขึ้นขาอยู่
อ๋อยังไม่ได้ผสมใช่ไหมครับ
ยัง
สูง100บืนถึงไป40ได้ปะ
ไม่ถึงหรอก140เห็นป่ะประมาณ
30 35พอได้ยินเนาะ ที่นี่ราคาเปิดครับ
22,000
22,000ราคาเปิดแล้วครับต่อรองได้
ได้
มีตำหนิบ่ครับ
ไม่มีแล้วจ้า
เอาเบอร์มาให้เพื่อพี่น้องโทรหาครับ
065
065
657
657
5055จ้ะ
5055พ่ออย่างครับ
พ่อเอ
มาจากบำเหน็จนรงค์
บำเหน็จนรงค์
แดงดีแล้วด้วยครับ
โอ้แดงจัง
ห่างเลือกห่างยาวดีอยู่ หัวนี้ล้นธรรมชาตินะครับเนาะหรือว่าแทะทำมา
ทำเขา
โอ้ทำเขา ค่อยโทรหาเราด้วยครับเด้อนี่เพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงนะ หล่อของเราอยู่สวยงามของเราอยู่ครับ พอพี่น้องกับเบิ้งงัวน่าจะเป็นงัวเลี้ยงนะครับเนี่ยของห้อยคำพอง น่าจะเป็นประมาณบ่เกินลูกหนึ่งลูกสองนะครับลูกเป็นตัวแม่ ซึ่งแม่เขานี่ก็เป็นบ้านๆครับนะ สูงก็ที่135ขึ้นนี่ดอกครับ ส่วนราคาเดี๋ยวจะได้ถามห้อยคำพองแล้ว ลูกนี่ก็ว่าบ่น่าเกิน2 เดือนนะครับนี่ลูก งัวนี้ว่ามั่นใจว่าที่โลดหรือบ่โลดเนาะหัวอะไรต้องถามเจ้าของแล้ว ส่วนแม่ก็นี่เครื่องดำนะครับ พ่อกระพองเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
16,500ครับ
16,500ราคานี่ราคาเปิดน้อยเนาะต่อได้เอาเบอร์มาเลยครับมา
082ครับ
082
131
131
4974ครับ
4974พ่อกระพองจากหนองบัวแดงพี่น้องก็โทรต่อเราได้ครับเด้อมันหมานได้ห้อยเด้อ
ครับ
ครับขอบคุณครับเฉพาะพี่น้องเอาเบิ่งงัวงามมาจากเมืองคง โคราชนะครับนครราชสีมาไอ้หนุ่มนี่คือเขาทาแท้ลูกซ้ายผู้ใดครับ
ช็อกโกแลตจ้ะ
ช็อกโกแลตกี่เดือนแล้วห้อย
มัวที่เดือน
10 เดือน
พอดีผมได้2
หล่อเสียดายประเทศเขาเนาะ
อาทิตย์ จำได้ทันเขา
ทำทันไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ทัน
ทันอยู่เนาะ
อยู่
เนื้อหนังเขาทางเราอยู่เท่าไหร่ครับห้อยเปิดไว้
เปิดไว้14,000ครับ
14,000แล้วครับเปิดครับต่อได้หลายอยู่เอาหนังใหญ่ได้ที่ไหน
จ้ะ 28,000
28,000 ท้องตอนนี้ได้ครับ
ท้อง 3 เดือน
ท้อง3 เดือนผ่านลูกกี่ตัวแล้วห้อย
ลูก2 ตัว
ในท้องตอนนี้ยี่ห้อบอสหรือว่าบ้านๆ
ยี่ห้ออะไหนเนื้อ
150เลยเนาะผสมผู้ใดก็ห้อย
ด้วย ผสมถ้ามันตัวไหนเนื้อรถ <laughs> เดี๋ยวดูก่อน
28,000ได้ครับเด้อส่วนอีหลาตัวโพหนามานี่ไทยบ้านมาเอาไปเลี้ยงแล้วครับนี่ ห้อยจันแล้วที่เน้นงัวเลี้ยงงัวงาม
มันตัวไหน
ผสมอะไรครับ
ผสมไอ้เนี่ยต้นคน
ทศพล อ๋อผสมทศพล ที่นี่ฝั่งนู้นก็เป็นไอ้ลายไอ้หนุ่มน้อยดีครับลิ้มนู่นไอ้หนุ่มน้อย
ตัว14
อะไรก็14,000แต่ผมค่อยได้เก็บรายละเอียด
จากตัวนั้น จาก
ห้อยเอาเบอร์มาเนี่ยมา
0883496765
ราคาที่เปิดมาทั้ง3ตัวนี้ต่อรองได้
ต่อรองได้จ้ะ
ตั้งมีกี่คนได้ครับ
รับประกัน
รับประกันเนาะ
บ่มีการตกกระสน
มันหมันได้ห้อยเด้อ
ครับครับครับ
นั่งไงนี่เครื่องดำด้วยครับนี่
จ้ะ งัวดีเลยลูกอย่างงัวเลยงัว 5 เดือนขายไป9,000ลูกตัวเนี้ย
โอ้ สีสันกับทางเราอยู่บักลานี่ที่เป็นสีนวลๆครับ14
มันหล่อเลย
บักลานี่ก็เขาไทยอยู่นี่ห้อย
จ้ามันหล่อนะ มันเหยียดกันเฉยนะ
เพื่อพี่น้องจะได้งัวออกสีประมาณนี้ไปไว้ในคอกจังค่อยโทรหาเราครับ
มันหล่อเนี่ย ผมเนี่ยหนังหนาปึ๊กเลย
บักลานี่ก็ท่ายดีเนาะ
จ้าจ้า
บักลาตัวแรกนี่ก็ท่ายดีอยู่ครับนะ ห้อยจันมันบานนะครับเด้อ
ครับครับครับขอบคุณมาก
พ่อสมานมื้อนี้ได้ไอ้หนุ่มน้อยหล่อๆมาจากตัวบนไหนพ่อ
สองสองครับ
มาสองแล้วก็อีกสองตัวเป็นสาวงาม
สาว สองตัวเป็นสาวนะ
ไอ้หนุ่มตัวเห็นจะท้ายนี่ก็หนุ่มน้อยเนาะ
แม่นครับ
เท่าไหร่พ่อสมานหนุ่มน้อยน่ะ
ผมว่าเดี๋ยวไล่แล้ว7,500เลยครับมาไว้สองตัว
อ๋อท่อกันดีครับ
ครับ
อ๋อจักเดือนแล้วคุณพ่อ
โอ้มัน8 เดือนเข้าเดือนแล้ว
75แล้วส่วนสาวงามสองสาวเด้
สองสาวน้ำตัวนั้นผมมาเดียว 2,500ครับ
อีหลาตัวท้าย12,500แล้วตัวท้ายเห็นได้
6,500ครับตัวนี้
65ไปพ่อสมานเลยเบิ่งไอ้หนุ่มฟังพูดด้วยครับ
ครับครับ เจ้าอยู่ไหนก็ ฮะเจ้าอยู่ไหน วันเนี่ย เดี๋ยวพ่อเมื่อวานนี่ข่อยแล่นอ้อมไปแจ้งข้อข่อยคืนเขาไปเอาหัวไปส่งเงินอยู่ มาถามเมืองนครสวรรค์เออกูป้าบอกให้งานเนี่ยคุณแม่
นี่แหละครับตัวนึงตัวโผ
ข่อยมาจะนองแรงอ่ะ
โอ้ โอ้เออก็
ผูกเมาได้เบิดทั้งสองตัวแล้วครับตัวนั้น
ลอยแล้วล่ะ เป็นเสียกเป็นเมาแล้ววะเจ้
เป็นครับสูงไปได้ก็ได้เบิด
เท่าไหร่ก็พ่อบักลูบักผูกก็เท่าไหร่
ผมว่าเดียวละได้7,500ครับ
เออ
สองตัวก็15,000
ต้องมีกี่คนได้พ่อสมาน
บ่มีครับบ่
รับประกันนะพ่อเนาะ
มีตำหนิ ครับแม่น ตัวนั้นเขาบ่ให้เมาตัวแดงแล้วตัวนี้เขาให้มาอยู่
เพื่อพี่น้องอยากได้ไปไว้ในคอกมาพ่อเอาเบอร์มาที่นะ เบอร์ก็ตามนี้ได้ครับนี่0972389252 0967573435
ครับ
คันว่าไก่เราส่งให้เลยครับ
ได้ครับได้
พ่อสมานมานะพ่อเด้อ
ครับผมครับ
พอพี่น้องมาเบิ่งงัวมาจากด่านขุนทดห้อยเกสร ได้มาเมื่อนี้2ชุดเนาะ ล่าตัวนี้กับนี่น้อยนี่แม่ลูกลูกเป็นลูกสาวบ่ครับนะ เอาหน้าตาจะได้แล้วเนาะประมาณ2 เดือน 3 เดือน เขาผ่านกี่ตัวแล้วห้อยเกสร
ลูกแรก
ลูกแรก140ขึ้นไปแล้วนะพูดเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย2ตัวเลยนะ19ต่อได้อีก
19,000ต่อได้
ต่อได้ครับว่าไก่เราส่งให้เลยครับเด้อนะจาก20-30 กิโลน้อยเนาะต้องมีกี่คนเด้อ
ไม่มีตำหนิ
รับประกันเด้อครับ แม่เขาจะเอกลักษณ์คอด่างลูกนี่บ้านๆไหม
ลูกพ่อผสมแหละแต่ว่าถ้าผสมอะไรเขาบอกเราลืม
เออแต่ว่าเพราะว่าหน้าตาเขายังพอใช้ได้ดอก
ตาใช้ได้พื้นตลอด
หนุ่มซีนะครับเนี่ย หนุ่มซี อันนี้ผู้หรือเมียนะครับนะ
แม่ลูกตัวผู้
ลูกซ้าย
จ้ะ ลูกแรกคือกัน
เขาผ่านกี่ตัวแล้วห้อยลูกแรกเหมือนกันเตี่ย
ลูกแรกเหมือนกัน
อีหลานนี้ออกประมาณสไตล์ไทยๆเนาะ ไทยผสมมันเนี่ย140พอได้อยู่ห้อยเกสรเปิดเท่าไหร่
เปิด16
16 2ตัว16กันนะลูกตัวเมียเหมือนกัน อ๋อลูกผู้16ต่อได้มาห้อยขอเบอร์ไว้ครับ
0904998296
ห้อยเกสรจากด่านขุนทด ห้อยใกล้เห็นหมานนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ
ในใบมันผัวไปทับมันผัว้
โอ
มันจูงไปล่ามได้วะ
ได้หรือว่า ว่ามันก็ลามเสมออยู่เนาะ เออเขาก็ลามอยู่แม่
พาพี่น้องไปเบิ่งพ่อการแม่สายหูบ่ได้พ่อการ
เนี่ยขัวไปมันก็อยู่
สายหูบ่ครับ ลูกหู โอ้หัวใหญ่เลยครับเนี่ย เราเปิดไว้35
เที่ยวไปสองรถไฟเลยเหงาหมู่บ้านเนี่ย เยี่ยงหังไม่อยู่เท่าเนี่ย มาเลยครับ
แม่มันละว่าทับแล้วสั้น หัวใหญ่เด้อครับนะ แม่นี่ก็ที่สูง150ขึ้น ส่วนลูกคนว่าอะไรก็ว่ากันนะครับลูกอะถ้าแยกอะ15,500อ๋อแต่ว่าเราเปิดรวมเป็น35เราห้องนะครับ เพื่อพี่น้องอยากได้ไปไว้ในครอบที่ได้ขอเบอร์แล้ว ขอเบอร์ไว้เลยครับเพื่อพี่น้องโทรหามา
063 มึงเอาเลี้ยงมึงเอา 670
จะเล้งละ
9494ครับ
ต่อรองเลยเนาะ
ครับผม
ข่อยซื้อบ่ซื้อแม่ซื้อลูกข่อยซื้อยกเลย
เป็นจังไดคุณพ่อ สองตัวนี้มักตัวใดครับ พอพี่น้องเบิ่งว่าผู้หัวหนุ่มเลยครับ มีแต่ตัวอ้วนนะบักลานี่ตัวออกสีเหลืองๆนี่16ส่วนคู่นี้เปิดนั่นแพ็คทีม50เท่าไหร่นะครับ
55
55ราคาเปิดหรอกเนาะต่อรองได้สำหรับพี่น้องที่ได้ไปขุนเลยครับเนี่ย แล้วก็เบิ่งราคาน้ำกัน
ทำได้ไหม
ก็รูปร่างหน้าตาก็หล่อของเราอยู่ มาเพื่อพี่น้องโทรหาขอเบอร์ไว้นะครับมา
0821323871
ครับมาจากไอ้
บำเหน็จ
บำเหน็จนรงค์ห้อยหนานห้อยหมานเลยครับเนี่ย
ได้น้ำแม่มันแล้วล่ะ
มาเจอเสียจอบเสียจอบสวัสดีครับ ไม่เห็นหน้าโดน
ครับ
เมื่อนี้คือมาพูดแต่เมื่อน่ะ
ครับ
<laughs> มีนัด
ครับมีนัดครับ
เลยไอ้หนุ่มรูปหล่อมาหนึ่งตัวแต่ว่าพี่น้องญาติไปแล้วเนาะ
ครับ
ตอนเปิดเท่าไหร่ครับเสียจอบ
ผมเปิดไว้16,000ตอนเปิดอ่ะ
ตอนได้เด้น่ะ
ตอนได้14,000ครับ
อ๋อ ได้มาเท่านี้น้องหัว
ครับ
อยู่บ้านมีอีกบ่
มีครับอีก4-5 ตัวอยู่บ้าน
งัวเลี้ยงงัวหมูเนี่ยเนาะราคามิตรภาพนี่แหละว่าติ
ครับ ครับ ครับถึงว่าถึงควายครับ
เดี๋ยวค่อยที่ขอเบอร์เราไว้ที่นี่อันนี้ได้เอ็นอะไรเนี่ยผู้หรือแม่
บักลานี่พ่อทับนี่
รูปหล่อได้น่ะ
ครับ ผมห้องไว้15,000ครับ
ว่าเป็นหล่อกับเจ้าของคุณบ่
ครับรอครับผมครับ
15,000ว่าติ ต่อได้หลายเนาะเสียจวบเนาะ
ครับต่อได้เนี้ยครับ ต่อได้เยอะอยู่
เดี๋ยวผมค่อยได้เบิ่งรายละเอียดมาเสียจวบเอาเบอร์มาเนี่ย
ครับเบอร์ครับ 0879204275 ครับ
เสียจวบจากคอนสวรรค์
ครับ ขอสอนครับ
ไปที่ไปประชุมที่มันน่ะคือมาพูดเถอะ
ครับสีฟ้าเนี้ยไปหันผมครับ
โอ้จะเป็นพูดเนาะ อ่ะต่อแล้ว อ๋อบักลานี้ไปแล้ว เนื้อนางก็ถึงแล้วครับเนี่ยอายุถึงแล้วเพื่อนเราไปขุนมั้งเห็นเราเสียจวบนะเพื่อนเราไปขุน
ดีเลยผมคนนอนก็ซื้อขาย
ครับเพื่อเราไปขุนครับบักหลาน
ผมห้องหน่อยโทษนะ
เหลือตั้งแต่ ไอ้บักหลานน้อย
ครับ
นี่มันเดี๋ยว
เมื่อนี้พ่อพงแม่บนได้มา3ตัว พ่ออีนาง
น้าห้องไว้3,000
อีนางสนเขาว่าเท่าไหร่นั่นน่ะ
3,000
13แล้วตัวนี้ได้พ่อใกล้ๆเขาเนี่ย
นี่มันนึง
มื้อนึงเราหนังขาวเด้
ขาว6,000
อ๋อเป็นงัวสาวทั้ง3ตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
บ่ได้มีตำหนิดอกเหรอ
บ่มีครับ
เป็นงัวบ้านๆเลยครับราคาตาม คุณภาพพ่อพงกับเบอร์มันเนี่ย
เบอร์มันจะเบอร์ลูกชายแล้ว
เราต้องถามเราแต่โอ้เราจำไม่ได้เหรอบ่ไปที่ถามเรา พ่อพี่น้องยังได้ไปเลี้ยงได้ครับเนี่ยก็ได้มา3ตัวจึงค่อยโทรหาพ่อพงแม่บน ที่ล่าสุดเขาจะปีจากเดือนแล้วนะ
ว่ามันสูงไปแล้ว ลามไปแล้ว
จากปีแล้วอายุเราอะ
อายุที่2 ปีแล้วใกล้ขึ้นแล้ว
ใกล้ได้ขึ้นแล้วบ่ ส่วนอีหลานี่
พร้อมทับไปแล้วหัวนี่
ส่วนนี้บักหลาเด้อครับเนี่ย เบอร์โทรนะครับ
0854927842 ครับผม
พ่อพงแม่บนนะครับ ร้านนี้เป็นงัวใหญ่เลยครับเนี่ยตอนเปิด33ได้27เลยครับ เปิดเป็น เพิ่งขนาดนี้เป็นราคาเนื้อมั้งครับเนี่ย เปิดเป็นเนื้ออย่างเดียวเลยครับหัวใหญ่160 170พุ่นแล้วครับเนี่ย